ต้องวิธีนี้เท่านั้น สื่อนอกชี้ทางแก้ปัญหาไฟต์ ปัญญา ดวล คานิซาเลส ชิง WBC กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกสำหรับไฟต์การชกระหว่างปัญญา ซี พี เอฟ กำปั้นชาวไทยกับคาร์ลอส คานิซาเลส นักชกชาวเวเนซุเอลาที่เวทีราชดำเนิน กรุงเทพ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสุดสูสีก่อนที่นักชกชาวไทยวัย สามสิบสาม ปีจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ผงาดคว้าแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่างมาครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามหลังจบไฟต์สื่อต่างประเทศรวมถึงแฟนมวยจำนวนมากมองว่ามีความไม่โปร่งใสเกี่ยวกับการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามรายในศึกกำปั้นครั้งนี้เช่นเดียวกับโมริซิโอ สุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลก WBC ที่ก็มองว่าการให้คะแนนในไฟต์นี้มีปัญหาจริง ล่าสุด Boxing News สื่อดังในวงการกำปั้นได้ชี้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในวงการมวยบ่อยครั้งและมักจะกลายเป็นที่ถกเถียงของแฟนกำปั้นอยู่เสมอก่อนได้ทำการวิเคราะห์ถึงการแก้ปัญหาเกี่ยวกับไฟต์นี้ว่าสิ่งที่สภามวยโลกสามารถทำได้ก็คือการเปิดโอกาสให้คาร์ลอส คานิซาเลสได้รีแมตช์กับปัญญาประดับสีกำปั้นชาวไทยอีกครั้งแต่มันต้องไม่ใช่ที่ประเทศไทยมันควรเป็นประเทศเป็นกลางเท่านั้นเรามารอดูกันว่าโมริซิโอ สุไลมานจะทำได้สำเร็จหรือไม่ทางสำนักข่าวของเราขอย้ำอีกครั้งว่าผลคะแนนของทั้งสามคนที่ให้คาร์ลอส คานิซาเลสเป็นฝ่ายแพ้นั้นเป็นเรื่องที่ผิดอย่างชัดเจน Boxing News ตีข่าว อ่านเพิ่มเติม งานนี้ไม่จบง่ายๆ คานิซาเลส คู่ชกปัญญา อัดคลิปโชว์หลักฐานถึงแฟนมวยทั่วโลก ออกโรงแล้ว ประธาน WBC โพสต์แบบนี้หลัง ปัญญา ชนะ คานิซาเลส คว้าแชมป์โลก ทั่วโลกรู้แล้ว มวยโกงแห่งปี สื่อดังจบยับไฟ ปัญญา ดวล คานิซาเลสที่ไทย เพื่อความโปร่งใส WBC เปิดใบคะแนน ปัญญา ดวลหมัด คานิซาเลส ศึกมวยโลก